สวัสดีครับ พบกับกาไม้ ชาแนล ครับ วันนี้ พามาที่ดอนตะปูครับ มาตอนเย็น ว่ามื้ออื่นได้ยินข่าวว่า มีเครื่องเสียง มีวงดนตรีเครื่องเสียงครับ สิมาถวายปู่ มื้อนี้ก็ได้มา สัมภาษณ์หรือมาคุยกับ พ่อจ้ำครับ ที่ว่าเป็นร่างทรงของปู่ทองมาครับผม มาติดตามรับฟังพร้อมกันครับ มักคันชอบฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องกาไม้ ชาแนล ครับ
คักๆๆ
มันบ่ได้พักผ่อนเว้นสิแหล้วก็เลยบ่ได้หลับได้นอน
เอา ๆ อีพ่อสู้
อ่า
ๆ หมู่เราสิสร้างเด้
ก็มี
เฮ็ดจั่งใด
เออก็อดสาเอา
ครับ
คิดว่าเมียก็อดเอาอ่าย้อนอยากให้พี่ให้น้องเฮา
บ่
อ่ามีความสุขความเจริญนี่ล่ะ พี่น้องบ้านเฮามี
โอ้
เงินมีคำอ่าซ้ำปูมาดลบันดาลที่ล่ะก็เลยอดสาเอา
ครับ
เมียปานใดก็ต้องทนจังซี่ล่ะ
โอ้ยเนาะ
พยายาม
คิดว่าคนเบิดบ้านปู่ก็บ่มาใกล้เดะ
บ่อยบ่ไกล
ก็มีแต่มาใกล้แต่เจ้านี่ตั่วอีพ่อ ก็สิเฮ็ดจั่งใดก็ดีแล้วตั่วจั่งซี้
บ่ว่าแต่เบิดบ้านเบิดอำเภอเบิดจังหวัด
เออ ก็จั่งว่า
เราก็บ่ไปไกลบ่ไปหาเขา
ครับ
ขนาดบอกเราว่าอย่ามาสูบยาเราก็ยังมาอยู่หน้ามึนอยู่ที่ปูน
ฮ้วย ให้ว่าให้เลาเด้อ เลามาให้พาเจ้าสูบยาอีกจักหน่อย
เออ
ให้ว่าให้เลาเด้อ
บอกว่าปู่เอ้ยอย่ามาพาลูกพาหลานสูบยา
เออ มื้อนี้เลา เลาบ่หิวยาบ่มื้อเลาบ่บ่สูบแม่นบ่มื้อนี้
บ่บ่มื้อนี้ มื้อนี้ พวกมาแต่ทางไกลมาแต่ไสก็กำนัน
พูดมาแต่ มุกดาหาร
เออมานั่งอยู่นี่
อือ
อยากเห็นปู่ให้ปู่สูบยาเอิ้นปู่มาให้เบิ่งเนี่ยโอ้ยปู่เว้า
มันบ่แม่นเอิ้นมาเอิ้นได้เอิ้นนั่นนี่ติ
เราบ่มานี่อยู่นี่
อืม
ผมสิแต่งขันนิมนต์เบิดมื้อเราก็บ่มา
คันบ่มา
คือที่เรามานี่คือว่าเราอยากให้เฮาเฮ็ดอันนั้นสร้างอันนี้เราค่อยเข้ามาความหมาย เฮ็ดอันนี้กูเด้อเฮ็ดนั่นนี่กูเด้อจังซี่
มาอวยพรลูกหลานมาแสดงความชื่นชมยินดีเลาค่อยมาเดะติ
เออเออแม่นสิมาบอกให้เรามาสูบยาให้เบิ่งแหน่ห่วย คือเด็กหัวอยู่นั่นล่ะ
<laughs> บ่
เฮาจังได๋สิไปสั่งเพิ่นได้บ่
โอ๊ย ก็ช่างว่าเนาะ
สั่งสั่งเราบ่ได้มีแต่เราสั่งเฮาดิปูน สั่งเราบ่ได้เลย
แม่นตั่ว
นอกจากเราสิมา
เด้อขอพรจากปู่เด้อ
สั่งเฮา บุเพิ่นว่าบุ อ่าบูส้มบูซ่าโลดอ่าบ่เห็นดอกมื้ออื่นเห็นแท้ล่ะเห็นปูน่ะ
เอาจั่งว่ามื้ออื่น
มื้อนี้มื้อนี้คือเราพักผ่อนมื้อน่ะ
เออพักผ่อนมื้ออื่นเห็นแท้แล้ว
มื้อคน
ที่เราสิสูบยาให้เบิ่งน่ะ
คนหลายมื้อ
อ่ามื้ออื่นเห็นแท้
มาแต่เช้า
เรานั่งฟังอยู่นั่นล่ะอยู่นี่เราหัวขวนยุ่มๆอยู่พุ่น
เออ
เราหัวขวน
ไม่ถึงว่าเราว่าเรามวนขึ้นต้นไม้
ฮะ
เราว่าเรามวนขึ้นต้นไปไว้
อืม
เออ
มวนเลยนะปูเรามักมวน
เห็นเห็นแท้ล่ะเห็นปู
ม่วนม่วนอีหลีปู่จะแม่นเรามักม่วนคักแน่จ้ะ
หมอลำก็มาอยู่เพราะปานนั้นเนาะ
มา บัดนี้เวทีผมสิบ่ได้ย้ายหนีจากนี้ที่ปู่เราสิบ่ให้ย้ายหนีจากนี้เราว่าตั้งไว้นี่รถผู้ใดอยากมาแก้บนก็ขึ้นลำเทิงเวทีรถว่าซั่น
ก็ดีแล้วเนาะ ยังสำบายเนาะ
อืม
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 เอามาผูกแขนข้อตัวแขนเด้อ มันเห็นเห็นแท้ล่ะเห็นปูหมู่เจ้า แต่ว่าเราเข้ามาหางเสียเราให้บ่นี่พระคุณปู่ แต่ว่าใจดีให้คนจังซี่นะ เพราะว่าเราเป็นทหารเพราะเราสิให้ ให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดเขานับแต่หลานก่อสร้างพระราชหินขอให้มีความสุขอยู่เย็นหายห่อนนับแต่หลานก่อสร้างพระราชหินขอให้มีเตียโซ่เสียงหมู่มั่นขามหยานนับแต่หลานก่อสร้างพระราชหินขอให้มีเงินทองหมื่นปีกว่างล้นนอนหลับจะให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านเปลี่ยนมือไปได้แก้วมณีโชติโหดหายมาพ่านม่านหายอย่าได้มาเบียดเบียนให้มีไส้สนะขาเปียศัตรูหมู่ม่านทั้งหลายทั้งปวงอายุวันโนสุขังพลัง เนี่ยเด้อ <coughs> ให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดเขาอีปีสีละมัดกำจัดออกไปศัตรูมีไส้อย่าเข้ามาใกล้พุทโธพุทธัสกำจัดออกไปศัตรูมีไส้อย่าเข้ามาใกล้ธัมโมธัมมัสกำจัดออกไปศัตรูมีไส้อย่าเข้ามาใกล้ ทิวาคาปโทพุทธังสานุมะวาเทสาสติละสามธรรมสลิปุโรตนุตโทวิกโรตุขสุโนปันสันนราชสาวิทูพุทธสัมมาสัมหังอลาวาคาปโสอิตุสานาโตนะโมพุทธายะ ให้กวดนี้กวดนี้ดีกวดเขาพุทธกันโตสิบสองธรรมะกันร้อนสิบห้าที่อยู่ใต้ลุมป่าสามสิบสองพุทธังธัมมังสังฆังอมกึ่งกังสารนังสามิอมธัมมังสารนังสามิอมสังฆังสารนังสามิพุทธังคุณพนมไก่มาครับและจตุธัมมังคุณพนมไก่มาครับและจตุสังฆังคุณพนมไก่มาครับและจตุสารพัดสันตุวินาศสันติ มาเด้อพุทธปู่เด้อ
ผูกไป หาร้านน้อยไปร้านน้อยผูกกัน ก็พับกันลูก
ให้ไอโซ่ก่อน
ครับไอโซ่
ให้กวดนี้ให้กวดนี้อยู่กับอิติปิโสภะคะวะเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายานะครับโมไลพุทธไปท่าจากยาจุงหายบัดนี้พุทธังครับธัมมังครับสังฆังครับพุทธอิติสมุหคติสมุ
ครับครับเหรียญนะครับเออเหรียญปูพิบูลเฮานะครับ คือเหรียญละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
ไปไปก่อนเดี๋ยว
พ่อกับสองร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้อง ขอเชิญนะครับเด้อเชิญเหรียญปูพิบูลเฮา แต่ผิดปกติกว่าหมู่คือเหรียญ พิเศษอยู่ดอกเพราะว่าข้างหลังว่าวัดศรีสว่างวงศ์นะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องขอเชิญนะครับเด้อ เบิดแล้วเบิดเลยนะครับบ่มีอีกนะครับ บ่มีอีกเพราะว่าเฮ็ดมาแต่พศสองพันห้าร้อย
ทำ พุ่นแล้วห้าโมงหกโมงเขาจะได้เมียบ้าน ลางเที่ยก็นั่งหลับอยู่นี่ล่ะ
บัดนี้อีพ่อเชิญชวนชักชวนผู้เขาเจ้าอยากมาร่วมสร้างบุญสร้างทานนำปู่เฮาดูเป็นจังไดให้เพิ่นสิเดินทางมามื้อนี้มาทุกสารทิศเด้มื้ออื่น
โอ้มื้ออื่นนี่เนาะมื้ออื่นคือ อ่าก็จะแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ฟัง คือว่ามื้ออื่นวันที่สิบสี่อ่าคือว่าสิมีหมอลำมาลำให้ปู่ของเฮา ลำถวายปู่ลำบวงสรวง อ่าให้พี่น้องบ้านเฮาบ้านไกลบ้านไกลได้มากินมาทานรวมกันสร้างกุศลรวมกัน คือว่าสิได้สร้างศาลาเนี่ยที่เห็นเสาอยู่นี่ละ เสายี่สิบเอ็ดต้นอ่าที่ สร้างอยู่นี่คืออีพอเฮาบอกนี่ล่ะ บอกให้ พ่อจะมาเด้อ บอกให้ ลูกหลานสร้างนี่ล่ะ มื้ออื่นไปมาพอเอ้ยลูกเต้ากับเมีย มื้ออื่นเราก็สิได้เฮ็ดให้ มีคนมาหลายมากหน้าหลายตา เอาเอาละเอา
แล้วปกติปู่มันจะมาลงลงประทับร่างพ่อจ้ำครับ ที่พ่อจ้ำมาจะเป่ามา
เราก็เลิกตวนอยู่เลิกตวนเฮาบ่ หังอยากมาหังเลิกตวนอยู่ บ่ได้พักผ่อน มื้ออื่นก็มาฟังลำเด้อมื้ออื่นเด้อ ฟังลำมา
คนที่มาหลายอีพ่อเอ้ยมาตั้งแต่บุญเขาเจ้าก็โทรมาถามอยู่ว่าถามทางไปทางไหนรับแต่โทรศัพท์บ่บาดบ่ไหวถึงปู่โทรมาถามทาง
อันนี้ให้ให้ผู้ช่วยติดป้ายแล้วเห็นรู้
ว่าไอ้ เอฟ ซี เพิ่นมาบ่ถูกนะเพิ่นก็ โทรมาถามว่าเอออยากมาชมบุญญาบารมีปู่เฮานี่ล่ะว่าซั่น ก็มาจากทุกสารทิศนี่ล่ะจังว่าผมอยากมาถามอีพ่อว่าหมายกำหนดการเพิ่นเป็นจังไดอยากให้เพิ่นฮู้เพิ่นทราบไปทั่วโลกทั่วหยังนี่ล่ะ
มื้ออื่น มื้ออื่นเขาจะมาลำบวงสรวงให้กูมื้ออื่น เพิ่นว่าเป็นมาลำ
ยาสูบเนี่ยยาสูบเนี่ย
ยาไม่สูบไม่สูบ มาลำเอายาซ่องสูบยาก ยาซ่องยาซ่อง
มาพอดี เรียกมันเอาให้แล้วพี่เด้ สองตัวเลยนั่นนะกูมากโอ้ย
โดดได้มา
พอเลย
มาชมบารมีละ
โอ้ยแม่นเลยโอ้ยบุญลูกหลานหลายพอเลย มาแต่ไกลได้เห็นพ่อผมบารมี
เออมื้ออื่นนี่สูมาเด้อมาฟังลำเด้อ
มาแม่มาแม่เอามาแม่ยืนใจแท้
กูเตะสูที่โศกไม่ลาบมื้อนี้ละ
ไปยี่ตั้งไก่แท้
ลำด้วย
เข้ากันเข้ากันนี่
โอ้ย
โอ้เดี๋ยว
สูมากูก็มาสูบยาซื่อนี่ละ
จับไปจับไปจับไป
ว่าสิบ่มาดอกมื้อนี้ก็ได้กูหังจะสูบยาซื่อ
โอ้ยมาให้ลูกหลานเห็นปู่เอ้ย
ผู้เดียวนี่ละ
อืม
ดังให้หลาย
รบกวนเอาขวดนั้นออกไปนะครับ รบกวนเอาขวดน้ำแดงออกให้นะครับ
คือเก่า
รบกวนเอาขวดน้ำแดงออกให้นะครับ ออกไปทั้งเดือนนะ
ไปกันมาบ่ไก่ดอกทำ
มาสูบแล้วก็แซ่บตัวยาสูบ
จะสูกินข้าวสูยังแซ่บปะนี่
แซ่บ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 ดีใจน้ำพอดีใจน้ำพอตัว
แซ่บแต่จูบปูเอ้ย
ดีใจน้ำพอ
ฮะ
ได้ประเด็นเนี่ย
พี่ไส้
นี่กันไว้
นี่กันบ่ได้
แดงเพื่อนเพื่อนคุณนัก
ติดตามพ่ออยู่ตลอดตัว
โอ้ยเพิ่นให้
โคตรหลายเนาะโอ้ยได้มาเห็นบารมีมาเพิงบารมีปู
มาอยู่มื้อเช้านี่
อย่าเป่าหน้ามากกูสูบยามันยิ้ม
โอ้ยม่อนม่อนม่อน
ม่อนสูบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
พ่อ
พ่อ
บ่เฝ้าดอกลูกหลานก็บ่เฝ้าดอก
เอามาอีกครั้ง
โอ้เอาอีกสองเลยป้าด
พ่อดีใจ
ดีใจดีใจใกล้ฮอด
พ่อดีใจตัว
เพิ่นมาบอกลูกเต้าลูกเต้าสิมาแต่ทางไกลเพิ่นเลยเข้ามาบอก
แม่น มาจะบ่มาดอกพอดีตัว มา
บักร้านมาดิดูบักร้านบักร้านหน่อยมันเอาวิธีมาเอ้ยกูจะสุภาพคุณยี่เด้อ
ดีใจตัวพ่อเขามาหอดมาถึงเลยเวทีก็ได้
มากลาง มากลางแล้วแต่มื้อนี้ล่ะ
พ่อเห็นแล้ว
มื้อนั้นค่อยบ่ยากตัวอีพ่อ
อาดม่วนหลายตีเพลงปากคอใหญ่ปูมักเพลงปากคอใหญ่หลายตีก็ม่วนเนาะ
เออคนทุกๆบานี้เอาอีหอมจันมาฟังหน่อยเด้อ
โอ้ยหอมจันมาปู
มากันเราเอาลูกกูมาเอานางหอมหวนมานำลูกกูมานำ
สาธุอีพ่อลูกหลานจะมาอีดอกบาทนี้
โอ้เอ้ย
ฟังหลายอยู่หอมจันกูก็อยากฟัง
โอ้ม่วนคักม่วนคักหอมจัน
หอมจันกับหมอลำได้อีกแล้วพ่อ เอาคู่กันเอาไผ
เอาคู่กันนั่นบอก
หอมจันกับธีรวัฒน์
ธีรวัฒน์
โอ้ยปูกับมาบ่เอาดีให้แท้เนาะ
ช่อง YouTube นี่ไปแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นก็สิมาอยู่บ่จักละปู่เอ้ย
เดี๋ยวที่ระวัดมาให้เมืองกูเว้ย
ธีรวัฒน์
ที่เราได้ยินหนูเนาะ วันนี้เราจะเห็นหอมจันทร์ที่ละวัด
มวยกันต่อไปได้ฮอดสังวานมาอีกบ่ล่ะปู่เอ้ย
มากูเบิ่งหอมจันเด้อ
อีหอมจันเอาอีหอมจัน
คุณมาหอมจันกับธีรวัฒน์
อยู่ใน YouTube นี่ก็มีหอมจันอยู่ในนี่
โอ้
มวน
อ่ะอ้นจูบแซ่บๆปูเอ้ย
เออมีแค่นี้บัด
โอ้ย
ลูกหลานลงทางไปฮอดทางมาเพี้ยนพุ่นเด้ถามมา
ถามมา
พุ่นไปทางมาเพี้ยนพุ่นทางพุ่นพ่อพ่อว่าซั่น
เพิ่นสิบ่แตะ
สุกเป็นตาแซ่บโพดแซ่บโพดแต่อีว่าข่อย
ปูลงนี่โอ้ใส่แต่ละสามม้วน
เขาเจ้าเลยบอกโอ้ยขึ้นทางเขาเรียกเอาไงครับ ผมมาสมสอบมาทางสามเข่า
โอ้ยทางไปดีใจดีใจผู้มาหาลูกหลานก็ดีใจ น้ำไม่กินบาดีน้ำแดงน้ำแดง
น้ำแดง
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 น้ำแดงน้ำข้าวสองอย่างเลย
สองอย่างนะสองอย่าง
สองอย่างละสองอย่าง
กระบวยก็งามเนาะ
น้ำข้าว
ตาเด้อ
หอมหอมบักข้าวได้ปูเนาะ
แนวมักแนวปูมัก
น้ำข้าวพอ
จำลงมือ
มนต์สันให้อิ่มอิ่ม
อย่าเฝ้ามาอย่าเฝ้ามาว่าซั่นบ่บ่อยู่
น้ำแดงอีกพอ
เขา
พอแล้วบ่
มาบอกเราเก้าสิบ
ออกแล้วไปแล้วไปแล้ว
ผูกแขน
เอาไปผูกแขนนะผูกแขนให้ปู่
ขนาดครับ
แขนให้เนาะโอ้ย
ผูกแขนเด้อบัดเด้อ
สิผูกแล้วปูมาก
ธรรมดาพอออกแล้วคือเฮาเอาไว้
โอ้ผูกให้เพิ่นเนาะ
ไปผูกกับปูเฮากันหั่น
ผูกกันแล้ว
แล้วก็ให้มันปูผูกให้เจ้าบัดนั้น
คำบ้าน
นี่แหละผู้สื่อสารให้เฮาคันบ่มีผู้นี้
บ่ได้แล้ว
เฮาสื่อสารบ่เป็นครับ
แม่นแม่นบ่รู้นำกัน
แต่ล่างแต่คนมีศีล
ตุ้มน้องตุ้มลูกตุ้มหลาน
ลูกเพิ่นตั้งแต่ชาติก่อนมันมา นำกันมาชาตินี้
เล่าหลานนี่แม่